กูปรี เงาแห่งป่าที่สูญหาย เสียงลมพัดผ่านแนวไม้สูงของป่าพนมดงรัก ท่ามกลางแสงอ่อนของอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้า ร่างเงาหนึ่งเคลื่อนผ่านพุ่มไม้เบื้องหน้า มันคือกูปรีสัตว์ป่าในตำนานที่ถูกกล่าวขานว่าได้สูญหายไปจากผืนแผ่นดินไทย มันเคยเป็นเจ้าแห่งทุ่งหญ้า แววตาดุดันแต่แฝงด้วยความสงบ เขาโค้งงอเป็นลวดลายแห่งความสง่างาม ทุกย่างก้าวของมันหนักแน่น ราวกับบอกเล่าความภาคภูมิใจของผู้พิทักษ์ผืนป่ามานานนับศตวรรษ แต่โลกเปลี่ยนไปเสียงเครื่องยนต์ดังกลบเสียงลม สะพานคอนกรีตทอดยาวผ่านผืนป่าที่เคยเป็นบ้านของมัน เสียงปืนและรอยเท้าของมนุษย์เป็นสิ่งสุดท้ายที่มันทิ้งไว้ กูปรีหายไปจากผืนดินไทย เหลือเพียงร่องรอยในตำราและความทรงจำของผู้เฒ่า กระนั้นในค่ำคืนที่เงียบสงัด ผู้เดินทางบางคนยังคงกระซิบว่า พวกเขาเคยเห็นมันในเงาแห่งป่าลึก ในสายหมอกเหนือทุ่งหญ้า หรือในเสียงสะท้อนของธรรมชาติที่ยังจำเจ้าของเดิมของมันได้ กูปรียังอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรืออาจเป็นเพียงเงาแห่งตำนานที่ไม่เคยลบเลือนไปจริงๆ